ตื่นเต้นมากมากเลยครับผมตื่นเต้นมากๆก็หลังจากที่แบบเราพากย์ไปเสร็จสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราคือผมเนี่ยตั้งแต่พากย์เสร็จก็คือยังไม่เคยได้ดูเต็มๆเลยครับผมก็เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะได้ดูแล้วก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมาก
เห็นว่าผลงานนี้เราค่อนข้างตั้งใจมาก
ใช่ครับผมเพราะว่าด้วยความที่ตั้งแต่แรกแล้วครับผมก็มันเป็นงานใหม่ของเราเราก็รู้สึกว่า มันก็กดดันมากอะครับผมแล้วมันก็มีความตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างแล้วบวกกับที่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างประสบความสำเร็จมากเนาะที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะมีความกดดันค่อนข้างสูงมากเหมือนกันแล้วก็เราก็พยายามตั้งใจมากครับผมตั้งใจทำให้ดีที่สุดเราแบบด้วยความที่เรารู้ว่าเราได้ก็ไม่ได้เป็นแบบคนเก่งเนาะเราแบบมันเป็นงานครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามไปเรียนกับพี่เอมาจนสุดท้ายแล้วเราก็มาพากย์จนเสร็จเนี่ยครับผม
กับครั้งแรกมันมีความยากง่ายยังไงกับการแบบใช้เสียงพากย์กับ
ยากยากเหมือนกันครับผมจำได้ว่าวันแรกสุดที่ผมไปเรียนเนี่ยคือผมตื่นเช้ามาผมเสียงหายเลยแล้วก็วันต่อมาเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นวันที่ผมต้องไปอัดเพลงด้วยแล้วก็กลายเป็นว่าวันนั้นก็เลยต้องกลายเป็นเหมือนต้องเลื่อนการอัดเพลงออกไปเพราะว่าผมใช้เสียงแบบค่อนข้างหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ด้วยความที่เป็นตัวละครอย่างเงี้ยต้องใช้พลังเยอะอย่างเงี้ยเรามีการเข้าอารมณ์ถึงได้ยังไงครับ
เออผมรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยครับผมเซนิสึมันจะมีความเป็นเหมือนแบบอยู่ๆก็แบบจะมี energy เป็น hyper ขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างคล้ายกับผมเหมือนกันเพราะว่าผมก็เป็นคนที่แบบอยู่นิ่งไม่ค่อยได้อะครับผมก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ hyper เหมือนกันมันก็เลยเหมือนเราสามารถดึงตรงนี้เอามาเชื่อมกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนตัวเราชอบแนวการ์ตูนแบบนี้อยู่แล้ว
ชอบครับผมก็เป็นคนดูการ์ตูนมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบกับเพื่อนๆผมก็แบบเหมือนเราก็เป็นคนดูอนิเมะมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเรื่องนี้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอผมมีโอกาสเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสใหม่ที่เราอยากจะลองตั้งใจลงไปทุ่มกับมันอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเลือกจะรับโอกาสนี้ไปครับผม
พอหลังจากที่เราได้พักแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพอเราจากเรียนมาแล้วเสียงเราได้เข้าภาพยนตร์จริง
เออ สนุกนะครับผมพอคือถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ฟังทั้งหมดทั้งไอ้ตัวเต็มๆอะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีบางประโยคที่เราได้แบบพอเราพากย์ตอนนั้นแล้วเราก็ดู playback ไปด้วยเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออเราสนุกเหมือนกันครับผมที่เราสามารถแบบเรียกว่าอะไรเหมือน create สิ่งใหม่ขึ้นมาที่เราทำขึ้นมาเองแล้วมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นการ์ตูนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะครับผมแล้วเราก็ได้มีส่วนร่วมของการ์ตูนที่มันดีมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับผม
เห็นเมื่อกี้บอกว่าบางประโยคเหมือนกับพากย์เป็นร้อยรอบเลยหรือเปล่า
ก็ผมไม่แน่ใจว่าถึง100หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าก็หลายวันครับผมแบบคือบางทีอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมเรียนมาก่อนมันก็จะมีบางประโยคให้เราพากลองพากไปก่อนเลยแล้วพอวันต่อมาเรากลับมาแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคเราก็ลองทำใหม่แล้วเราก็ทำอย่างนี้อยู่ประมาณ2-3วันเหมือนกันครับผมในการเรียกว่าอะไรคัดคำใหม่อะครับผมก็คือเหมือนแบบพากใหม่จากที่เราเคยพากไว้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันยังไม่ดีพอเราก็อยากจะทำใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอจะบอกได้ไหมเอ่ยว่า Dialogue นั้นมันคืออะไรประโยคอะไร
ประโยคไหนเหรอครับโอ้โหผมว่าเยอะมากครับผมเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกของเราอะเนาะเราก็มีการแก้บ่อยครับผมแก้เอาจริงๆวันสุดท้ายนี่ผมแทบจะพากย์ใหม่ทั้งหมดแบบหมดทั้งเรื่องใหม่อีกรอบหนึ่งเลยครับผมเพราะว่าเราก็เหมือนว่าเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวันทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เยอะมาก
รู้สึกไงบ้างแฟนหนังค่อนข้างคาดหวังนะรอชมและคาดหวัง
ครับ ก็เอาจริงๆผมก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะเนาะตั้งแต่ที่เรารับบทเนี้ยก็มันก็มีความกดดันนะครับผมอย่างที่ผมบอกแต่ว่าผมก็โชคดีมากๆครับผมที่ผมมีคุณครูก็คือพี่เอครับผมที่คอยช่วยผมตลอดแล้วก็ช่วงแรกๆที่ผมกดดันที่ผมตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยพี่เอก็เป็นคนหนึ่งที่ friendly มากๆแล้วก็แบบ relax กับมากๆก็คือแบบพอเราทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆเหมือนพี่เอเขาทำให้ผม relax ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็เลยเหมือนคลายความเครียดความกดดันนั้นไปแล้วเราก็ทำงานกันอย่างสนุกครับผม
ไออยากจะบอกอะไรกับแฟนภาพยนตร์บ้างที่หลายๆคนยังไม่ได้ดูแต่คาดหวังหรือว่ามีกระแสอะไรมากมาย
อ่าครับผมก็อยาก จะฝากเรื่องนี้ไว้ครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมตั้งใจมากๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองได้เข้าไปชมลองได้เข้าไปดูได้เข้าไปฟังดูก่อนครับผมถ้าเกิดมีคำติชมอะไรก็ตามเอาจริงๆผมก็ยินดียอมรับฟังนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่มันก็เป็นครั้งแรกของเราผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องมีคำติชมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปฟังก่อนแล้วหลังจากนั้นนะถ้าเกิดจะมีคำติชมอะไรก็มาบอกกันได้ผมก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองครับผม
ครับ
ด้วยความที่การกระแสแฮชแท็กนี้เราแฮชแท็กที่ คุณที่ให้นักพากย์ครับเราได้เห็นแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วครับผมก็เอาจริงๆคือตอนนั้นนะผมเห็นแต่ว่าผมอะไม่ได้เข้าไปอ่านแบบอย่างละเอียดจริงๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมกำลังซ้อมสำหรับคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านไปคือแฟนโทเปียครับผมก็เลยเหมือนกำลังยุ่งอยู่กับตรงนั้นอยู่แต่ว่าเอาจริงๆสำหรับผมความรู้สึกของผมผมแค่รู้สึกว่าผมรับโอกาสนี้มาแล้วผมก็อยากจะลองทุ่มเต็มที่ให้กับมันอยากจะลองทำเต็มที่มากๆให้กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาจริงๆก็ถ้าเกิดมันจะมีคำติชมอะไรก็ อย่างที่ผมบอกอะครับผมรู้สึกว่ามันมีได้แต่ว่าแค่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนครับผม
และอย่างคำวิจารณ์ที่ผ่านมามันมีทั้งด้านลบทั้งด้านบวกเนี่ยเรามีการจัดการยังไงบ้างครับ
มีการจัดการยังไงผมรู้สึกว่าผมแค่เรียกว่าอะไรอะ <coughs> เห็นถึงความตั้งใจของตัวเองอะครับผมเหมือนไประลึกถึงความตั้งใจของผมว่าจริงๆผมก็แค่อยากจะแบบรับงานหนึ่งรับงานนี้มาแล้วก็อยากจะทำให้มันเต็มที่อะครับผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างเพราะว่าเอาจริงๆการพากย์คือผมมาเป็นคนหลงรัก อะไรที่เกี่ยวกับเสียงมาตั้งนานแล้วแบบเรื่องดนตรีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เอาจริงๆแล้วการพากย์มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่ในหัวผมมาตั้งแต่แรกผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งผมจะมาพากย์การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอเรามีโอกาสนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็ชอบการดูการ์ตูนการดูอนิเมะอยู่แล้วเราเลยรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมกับมันมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะ enjoy มากๆแล้วเราก็อยากจะลงไปทำเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วอย่างคำวิจารณ์บางอันเนี่ย มันเรามีแบบมีการบั่นทอนจิตใจเราไหมครับบางคอมเมนต์
มีบั่นทอนจิตใจไหมผมรู้สึกว่าช่วงผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถึงกับบั่นทอนจิตใจครับผมแต่ว่ามันก็เอาจริงๆมันก็ทำให้เรารู้สึก กดดันแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนแรงพุชเราให้เราทำให้มันดีที่สุดแบบสุดๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเรากลัวไหมว่าเกิดกระแสแบบนี้เรากลัวแบบกระทบต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเราทำไมเรากลัวไหมเรื่องนี้
เออผมรู้สึกว่าณตอนนี้ผมทำเต็มที่ที่มากๆแล้วก็เต็มที่ที่สุดเลยครับผมก็หวังว่าจะให้ทุกอย่างมันออกมาดีอยู่แล้วครับผมก็เอาจริงๆมันก็เป็นอีกตัวละครมันเป็นอีกอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ชอบมากๆแล้วตัวละครตัวเนี้ยเซนิสึผมก็เป็นตัวที่ผมก็ชอบมากๆเหมือนกันผมก็รักมันมากเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้อยากทำให้มันออกมาแย่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรายืนยันว่าเราเต็มที่กับ
ผมเต็มที่จริงๆครับผมครับ
แล้วอยากให้ผู้ชมดูก่อนแล้วก็ที่จะวิจารณ์
ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อน ถ้าเกิดจะมีคำติติชมอะไรหลังจากที่ดูกันไปแล้วผมก็ยินดีรับฟังครับผม
เราอยากฝากบอกคนที่วิจารณ์หรือติเราอะไรไหมว่า มันเกิดกระแสละครแบบเกิดกระแสแบบนี้เราอยากบอกอะไรกับคนที่ติชม
ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมว่ามันก็แค่รู้สึกว่าแค่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนหลักๆเลยแหละหลักๆเลยก็คืออยากให้ทุกคนลองดูก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหลังจากนั้นอ่ะเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ฝาก
โอเคค่ะฝาก
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ฝากฝากฝาก
ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
Demon Slayer นะครับผมหรือว่าดาบพิฆาตอสูร The Movie นะครับผมก็เป็นอนิเมะเรื่องแรกที่ผมพากย์เลยครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมตั้งใจมากๆก็อยากจะ